เจดีย์เอียง วัดปรมัยยิกาวาส แม้กาลเวลาจะทำให้เอียง แต่ไม่เคยล้ม ยังยืนหยัดสง่างามริมเจ้าพระยา ชีวิตเราก็ไม่ต่างกัน ต่อให้พายุร้ายถาโถม หากหัวใจไม่ยอมแพ้ เราจะยืนหยัดอย่างผู้ชนะ
ใจเขาก็ใจเขาใจเราก็ใจเราบางทีอยากจะให้ใจเขามันเป็นดั่งใจเราหรือมันเหมือนอย่างที่ใจเรานั้นมันคิด มันก็เป็นไปไม่ได้เพราะใจบางทีมันก็ไม่เหมือนกัน ใจคนเรานั้นต่างคนต่างคิดต่างจิตต่างใจ โดยเหตุและปัจจัยต่างๆมันก็คงจะยากที่จะให้เหมือนกัน แต่สิ่งที่มันเหมือนกันคือใจนั้นมันไม่แน่นอนมันเปลี่ยนแปลงมันเรรวนมันเปลี่ยนใจมันเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาได้อย่างกระทันหันอยู่ร่ำไป ดังนั้นจะจะให้เกิดจุดร่วมภายใน คนในครอบครัวก็เช่นเดียวกันให้เกิดจุดร่วมภายในใจนั้นๆจะต้องมาฝึก มาฝึกให้เกิดความตั้งมั่นของใจ เพื่อให้ใจนั้นไม่โดนกระทบไม่โดนสัมผัสไม่โดนอะไรก็แล้วแต่มันทำให้เรรวนไปเรื่อยไป ผันผวนไปเรื่อยไปแต่กลายเป็นใจที่มีความตั้งมั่น แล้วหนักแน่น แล้วเกิดประโยชน์ภายใน ไม่วิ่งวุ่น ไม่ไหลไปทั่วไม่ตกกระจาย ก็เพราะว่าใจนั้นมันฝึกจากการตั้งมั่น ให้มันตั้งมั่นจากการทำสมาธิ มันตั้งมั่นก็ดีมันก็สงบก็ดีมันก็ไม่วุ่นวายแต่หากมันไม่ตั้งมั่น มันไม่สงบ มันก็วุ่นวายอยู่ร่ำไปเพราะมันไม่หยุดมันจะวิ่งของมันเมื่ออะไรมากระทบ ดังนั้นเริ่มต้นที่เรานั่นแหละเริ่มต้นให้มันมั่นเรื่อยๆหมายถึงว่าให้ใจนั้นมันตั้งมั่นเรื่อยๆมันตั้งมั่นไว้ดีมันก็เป็นฐานให้เกิดสติ มันก็เป็นฐานให้เกิดปัญญามันก็เกิดความสงบร่มเย็นสมาธิทำทุกวันดีทุกวันขอเจริญพร
มนุษย์เราไม่ได้เกิดมาเพื่อหาความหมายของชีวิต แต่เราเกิดมาเพื่อใช้ชีวิตให้มีความหมาย บุญและบาปใครจับใส่มือเราไม่ได้ มีแต่เราเท่านั้นเป็นผู้กระทำขึ้นมาเองครับ สิ่งที่คนอื่นทำกับคุณคือกรรมของเขา แต่สิ่งที่คุณเลือกตอบโต้เขาคือกรรมของคุณ อดทนให้ได้ดังก้อนหิน ติดดินให้ได้ดังต้นหญ้า เข้มแข็งให้ได้ดังเหล็กกล้า อ่อนโยนแต่ไม่อ่อนแอดังทารา จะกี่คำพูดจะกี่นินทา ก็แค่ลมปากที่ลอยผ่านมา แล้วลอยผ่านไป เราเกิดมาเป็นมนุษย์ ล้วนมีกรรมผูกพันกันมาทั้งสิ้น ผูกพันในความเป็นมิตรบ้าง ผูกพันในความเป็นศัตรูบ้าง ทุกชีวิตย่อมเดินไปตามกรรมที่ได้กระทำไว้ ทุกชีวิตล้วนมีกรรมเป็นเครื่องลิขิต โอวาทธรรมคำสอน สมเด็จพระพุฒาจารย์โต พรหมรังสี